ข้อมูลน่ารู้ก่อนตัดสินใจฝังไมโครชิป
เบอยู่ที่ Happy Pet Hospital การฝังไมโครชิปก็เหมือนกับการทำบัตรประชาชน ไม่ว่าเราจะเดินทางต่างประเทศ ลงแข่ง pet show ออกใบ pedigree การฝังไมโครชิปจึงถือเป็นวิธีการยืนยันตัวตนตามหลักสากล มาพบคุณหมอกันดีกว่า 17 กิโลมันหนักขนาดนี้เลยค่ะพี่ๆ เริ่มขั้นตอนการฝังไมโครชิปกันเลย อันดับแรกคุณหมอก็จะทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้นกันก่อน ซึ่งรวมไปถึงการตรวจฟันเบื้องต้นด้วยครับ ดีนะเนี่ยเมื่อคืนแปรงฟันมาแล้ว ต่อมาคุณหมอก็เอาตัว scan reader มาให้ดู แล้วก็โชว์ขนาดเข็มและขนาดของตัวไมโครชิปที่เราจะทำการฝังในวันนี้ ตัวไมโครชิปจะอยู่ในครอบแก้ว ซึ่งมีขนาดโดยประมาณ 1 เม็ดข้าว ตรวจแล้วไม่เคยมีฝังไมโครชิปมาก่อน next step กันเลย ข้อมูลที่จะถูกระบุอยู่ในไมโครชิปก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของสัตว์เลี้ยงและเจ้าของ โดยก่อนการฝังไมโครชิปคุณหมอจะทำการสแกนชุดไมโครชิปอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าเลขไมโครชิปถูกต้องข้อมูลไม่สลับตัวแน่นอน
ว้ายขนมมาเปล่า
เบพร้อมแล้ว การฝังไมโครชิปเสียเวลานานมากไหม บอกเลยว่าตอนฝังแค่พริบตาก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องเว้นการอาบน้ำไม่ต้องพักฟื้น เสร็จแล้วสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้ตามปกติเลย อีกหนึ่งคำถามที่มีคนสงสัยเยอะมาก ถ้าเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรที่อยู่ติดต่อจะทำยังไง สัญญาว่าเจ็บครั้งเดียวจบหนุ่มๆเป็นรางวัลเบเบ้หน่อย
แต่ละโรงพยาบาลที่ให้บริการฝังไมโครชิปถือข้อมูลคนละชุดกันโดยจะอ้างอิงตามระบบของเครื่องมือที่เลือกใช้
การเปลี่ยนแปลงข้อมูลจึงทำได้ 2 วิธีค่ะ 1. ติดต่อไปยังโรงพยาบาลที่เคยเข้ารับบริการ 2. ติดต่อไปยังบริษัทที่ทำระบบโดยตรง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นฟาร์มฝังมาให้แล้วหรือพามาฝังเองก็ควรเก็บใบลงทะเบียนไว้ให้ดีนะ ไม่ว่าไมโครชิปนี้จะเป็นของผู้บริการใด เครื่องไมโครชิป reader สามารถอ่านข้อมูลของน้องได้เสมอตามหลักสากลค่ะ แม้การฝังไมโครชิปจะไม่ใช่ GPS อย่างที่หลายคนอาจเข้าใจผิด แต่อย่างน้อยสิ่งนี้จะช่วยให้เราได้มีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นแน่นอน